ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็สับปะรดมาถึงแล้วนะครับแม่ๆครับผม ครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่นานะครับผมคุณพี่รจนานะครับที่เมตตานะครับผมครอบครัวเล็กๆของเรานะครับผม ได้สั่งสับปะรดนะครับจำนวนหนึ่งคันรถนะครับมาให้กับสีดอค้ำนะครับแล้วก็พลายบัวเงินนะครับผมได้ทานนะครับผม ครับ ได้เป็นเดือนอยู่เนาะพันหัวเนาะ
กินยาบ้างอะไรบ้างก็ถึงอยู่
ครับผมกินหญ้าบ้างสลับกันไปนะครับผมก็
กินแต่สับปะรดมาอาทิตย์นึงก็หมดแล้ว
ครับผม <laughs> ถ้ากินสับปะรด
ยาไปดีเนาะ
<laughs> สองอาทิตย์ก็หมดนะครับผมถ้ากินแต่ต้นสับปะรดนะครับผม ยืนมองใหญ่นะครับ <laughs> ดีใจดีใจ
เออแต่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 ได้เลย
ไปกินสับปะรดแล้วนะครับผม
ตัวอะไร เออ อะไรเราตัวอาจารย์ ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวตีห้าตัว
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวอาจารย์เนาะ
พนักงานกำลังจะ เอาลงให้นะครับผม ครับกราบขอบพระคุณคุณพี่นามากๆนะครับผมที่เมตตานะครับผม
อามาเตะทางยายปุ่ม แม่ที่ไอ้ไอ้ยงไอ้ เยี่ยมแล้วก็ดูแบบไอ้รถตั้งเลย จะว่าไปก็ไปไปจูก็ไปจำไงจะบอก เยี่ยม
กี่โมงแล้วนี่ ฮะโอ้เอะ กี่โมงแล้วนี่บ่ายบ่ายสองบ่ มาถึงช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองนะครับพี่นาครับผมตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงนะครับ
ลบเลยบ่ให้แอร์เติม นี่ ละ
อ่ะแกดำหมดอะไร
นี่กันนะยังไงไม่เชื่อ
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวให้ควันโก้นะครับน้องโก้เอาไปให้สีดอคำนะครับสัก ห้าหกหัวนะครับผม <laughs>
เออขัดปืนเนาะ มันมันลายตามดิ
หัวสวยนะครับแม่ๆครับผมสวยมากนะครับสับปะรดนะครับผม
มาแล้ว
ไปเดี๋ยวไป ชมดูว่าสีดอคำจะกิน ดีขนาดไหนนะครับผมเอาสวัสดีครับเร็วครับสวัสดีครับ ดังๆนี่นะครับผม <laughs> อร่อยไหมครับ
ไหน
อร่อยไหม
แกไหนติดตามไหนไหนจะ ถ้าเกินเยอะดูเนี่ยลุยเลย เก่งนี่แกเอาเอาเล็กไอ้เล่น
ว่าว่านี่เขาต้น
ทีนี้วันไหม
ว่า
ตัวมือนะ ตัวชั่วมั้ง
โล นี่แน่แน่เอาห้อยเนี่ยกูก็ไม่ได้บอลลองเสร็จแล้ว
ชั่วกัน
รั่ว ไอ้ลองไอ้บอลลองไอ้ลองไอ้บอลลองแบบหน้าเออหมอม เราเขาลุ่ม ไอ้ลองนี่ นับด้วยหน่อยจ้าเดี๋ยวมือยืนตาจุกนี่ เนี่ยนักเก่งนักเอาเลย
ครับทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับสีดอคำนะครับผม
ได้ห้อยจะก็แน่
เสียบอีหลีครับผม
ประกาศ
<laughs>
แบบหนา ห้อยเจ้าห้อยเจ้า รักสั่ง
ไม่ได้กินนานแล้วนะครับแม่ๆครับผม สับปะรดไม่ได้กินนานแล้วนะครับ
Wadah ini. Contoh jak jak แกกัน ลูกนางแกก็ได้ แกมาให้แกมาจากข้างนอก
ครับผมตอนนี้ก็ลงได้ครึ่งรถแล้วนะครับผมแม่ๆครับผมนี่กองเบลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปชมน้องบัวเงินนะครับผม
ระนัดนี่ครับบอกระนัด
ครับได้ลูกสับปะรดมาเต็มเลยนะครับ <laughs> บัวเงินอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ยืนกินกอไผ่นะครับแม่ๆครับผม ยืนกินกอไผ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ แสบบอเบิ่งกันแสบบอ มีแต่กอไผ่นะครับผมฝั่งนี้นะครับแต่เป็นกอไผ่หนามนะครับผม มีแต่กอไผ่หนามนะครับ ประมาณยี่สิบกอน่าจะได้นะครับผม กำลังจะผลิใบใหม่นะครับผม ต้องรออีกสักประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ เยอะพอสมควรนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผม อีกสักสิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม สำหรับลงต้นสับปะรดนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ครับผมตอนนี้ก็เอาลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กองมหึมานะครับแม่ๆครับผมพนักงานบอกว่าประมาณสองตันกว่าๆนะครับ ครับผมกองเบ้อเร่อเลยครับเดี๋ยวให้น้องโก้เอาไปให้นะครับผม ให้น้องกินเยอะๆเลยนะครับผม โอ้มาติดโอ้จิตจิตเลย สับปะรดสวยนะครับแม่ๆครับผมสับปะรดสวยนะครับหัวใหญ่ๆโตๆไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพอก่อนน้องโก้ นะครับให้น้องทานไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้เยอะเดี๋ยวก็จะเล่นอีกนะครับ เอาไปให้บัวเงินด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวให้ควันโฮนะครับผมเอาไปให้น้องบัวเงินด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ลงเสร็จ เรียบร้อยนะครับรถก็กำลังจะกลับนะครับ กลับสุรินทร์แล้วนะครับผม <laughs> ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานน้าจ่อยนะครับผม ที่เอาสับปะรดมาส่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมน้องบัวเงินกันต่อนะครับ นี่นะครับผม แซ่บๆเลยนะครับ อาจารย์ ไปเฮ้ย
โอ้ย
ตุกะเนาะ
จะว่าโอ้ยเนี่ยก็โอ้ยเนาะ
บอกหน้า
อ๋อ ครับขอบคุณนะครับผมที่นานนะครับที่เมตตาช้างทั้งสองเชือกนะครับผมเมตตาสีดอกคำพายบัวเงินนะครับ มอบสับปะรดให้นะครับผม ให้ไว้ได้ทานนะครับขอบคุณมากนะครับพี่นานะครับผมพี่นาสุขภาพแข็งแรงนะครับความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะครับผม คิดการงานสิ่งใดความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะครับผม เจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะครับผม ขอบคุณพี่นามากนะครับที่เมตตาทั้งสองหนุ่มนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม นี่ก็รอด รอดตายไป อีกเป็นเดือนนะครับผม <laughs> ได้มีต้นสับปะรดกองใหญ่ๆได้ทานนะครับผม นี่นะครับ กองใหญ่ๆโตๆมือมาเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวพ่อคันก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไพศรีดอคำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ